และเกมเผาขนในวันนี้เริ่มต้นกันด้วยภารกิจลื่นๆณลานไอซ์สเก็ตครับ
เกมนี้เราจะให้คุณตังไปเรียน เล่นไอซ์สเก็ตแค่นี้พอเรียนพอเรียนสำเร็จแล้ววิ่งได้หนึ่งรอบครบหนึ่งรอบปุ๊บเนี่ยผ่อนได้เลยสองงวด
สบาย
จริงกับพี่
ใช่ครับผม
ลืมไปนิดนึงครับเรื่อง costume เดี๋ยวเราจะมีชุดให้เปลี่ยนครับ จะบอกว่าชุดที่ใส่เนี่ยเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับการเล่นสเก็ตมากอยากรู้ว่าครับชุดอะไร ชุดบัลเล่ครับ
และมาฮากันต่อในช่วงฮารูฟรึมกับเรื่องคลี่ๆแบบนี้
พอเปิดลูกบิดเข้าไปปั๊บผมร้อง เปิดที่เปิดที่ตาเปิดที่กีตาทำเท้าเปิดที่เปิดที่ลาวเปิดที่ลาวที่โชว์เปิดที่
ต้องต้องเก็บไปเลยครับอ๋อพี่ตั้มไม่มีเลยค่ะ ตุ้มเฮ้ยมึงดูดิวะ
มาแล้วครับ เดินเข้ามาตอนเช้าบอกคุณอัพตดูสไตล์ตูนบอดี้บักผมคือตั๊กบริบูรณ์ไม่มีตูนบอดี้สแลมไม่ใช่แต่บอดี้สลูแต่ผมคือตูนบอดี้บักผมคือตั๊กบริบูรณ์
และแจ็คพอตเผาขนที่รับประกันความโหดมันฮาแน่นอน
มันเป็นเส้นๆลูก
มันไม่มีเนี่ยจับจับยังไงมันก็ไม่มีเห็นไหม